สวัสดีครับ พี่น้องชาวว่าวทุกท่านมาพบกันกับช่องอ.รุทว่าวก้านลานชัยภูมิเพื่อเก้านะครับวันนี้สิมาบอกเทคนิคดีๆนะครับ ในการมัดคันสนูใส่เดือย ว่าวนะครับผมแบบใหม่เนาะครับ เชิญรับชมได้ครับ นี่เป็นเดือย แบบใหม่เนาะครับที่ออกแบบมาใส่คันสนู ง่ายๆเนาะครับ คือนี่ที่บ่ได้รัดลงไปใส่ไม้อกว่าวนะครับนี่ คันสนูสวมลงไปเลยครับ ลงไปครับ นี่มีเดือยอยู่ด้านหลังอีกนะครับ นี่ครับใส่เชือกหรือว่า เทเบิลค่ายก็ได้ครับ นี่ผมใส่เชือกครับ เทเบิลไทยก็ได้นะครับ เชือกรัดเข้าไปง่ายๆครับมันจะได้เร็วกว่าเก่าครับ ถ้าเป็นเทเบิลไทยจะง่ายครับเร็วกว่าครับ อันบ่มีครับบ่ท่านได้ซื้อมาครับก็เลยเฮ็ดแบบนี้ให้เบิ่งก่อนครับเป็นตัวอย่างครับ ดึงให้แน่นนะครับดึงให้แน่นนี่ครับ มัดหัว เดือย บนประกับคันสนูครับ นี่นะครับอันนี้ก็ตรงรัดเชือก ก็ดึงให้แน่นนะครับ ดึงให้ตึง ให้ตึงแล้วก็มัดครับ มัดเข้าไปเลยครับ นี่ครับมา มัดเข้าไป ปึ๊บ สุดท้ายก็มามัดรวบ มัดรวบครับมัดรวบเข้าไปสองเส้น กันรุดแล้วครับผม นี่ครับ แค่นี้จบนะครับ ไม่ต้องไปมัดใส่ขึงใส่ไอ้ตัววาล์วนะครับเฮ็ดให้กันแน่นแต่ว่าสำคัญคือว่าเฮ็ด ให้เดือยประกับกับหู้ไอ้ของ ประกับคันสนูนี่ครับให้มันพอดีกันอย่าให้มันขยับให้มันหลวมเนาะครับให้มันพอดีเลยครับ เวลาไอ้เฮามัดแล้วมันสิแน่นบ่ให้มันหลุดออกมาแค่นั้นเองครับ แต่เราต้องเฮ็ดเดือย ด้านหลัง ไว้รัดเชือกบ่ให้มันหลุดเนาะครับเดือยนี่จะยาวมาจักหน่อย ถ้าสั้นหลายก็สิรัดบ่อยู่นะครับมันต้องยาวมาจักหน่อยยาวกว่านี้นิดนึงยาวกว่าของผมนิดนึงแล้วก็ ใส่เทปเบิลค่ายรัดดึงปึ๊ดจบเลยครับแต่ว่าเทปเบิลค่ายบ่มีนะครับก็เลย ใส่ เชือกไนลอน มามัดแทนเนาะครับผม ง่ายครับใส่เวลาบ่โดนเนาะครับ การแก้ก็แก้ง่ายครับแก้มัดธรรมดานี่เนาะครับผม แก้มัดออกธรรมดาเนาะครับ แก้มัด เพราะว่า เฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อเนาะครับการมัดก็แล้วแต่ ทุกท่านแต่ละคนสิมัดเนาะครับมัดแบบใดก็ได้ครับขอให้มันอยู่นะครับ ง่ายๆครับ ขั้นตอน บอกกันง่ายๆนะครับเวลาออกก็แกะออกเลยครับ ถ้าใส่เชือกนี่มันก็สิบ่เปลืองนะครับบ่สิ้นเปลืองเราใส่แล้วเราก็แก้มัดได้ครับ แต่ใส่เทไอ้เคเบิลท้ายมันก็สิ ตัดทิ้งเลยนะครับ แบบนี้สิประหยัดนะครับใช้เชือกนี่ประหยัดนะครับก็ถอดออกธรรมดานะครับ สำคัญคือว่าเฮ็ดให้หู หูประกับคันธนูกับเดือยนะครับให้มันพอดีกันเนาะครับ หลวมบ่ได้ครับมันสิขยับให้ มันสิขยับได้หลายนะครับ ถ้าเฮ็ดพอดีมันสิขยับบ่ได้เลยครับแค่เรา ล็อกหัวตรงนี้ไว้บ่ให้ อ่า คันธนูมันหลุดออกมาได้เนาะครับแค่นั้นเนาะครับง่ายๆเนาะครับ คลิปนี้ก็ มานำเสนอพี่น้องเฮาพอได้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะครับแบบเดือย สวมประกับสนู แบบใหม่เนาะครับผมใหม่ล่าสุดเวอร์ชั่นใหม่ของอาจารย์รุตนะครับผู้ใด สนใจก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคือเก่านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้สร้าง คิดวิธีการใหม่ๆในการเล่นว่าวให้สะดวกและง่ายขึ้นเนาะครับ คลิปนี้แค่นี้เนาะครับสวัสดีครับผม